นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือของโรงแรม ทรายแก้วบีชรีสอร์ท เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกัน จอดรถตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือตรงนู้นนะคะ ไปขึ้นเรือกัน ขึ้นเรือกัน
สนุกไหมคะนั่งเรือ นั่งเรือสนุกไหมคะ นั่งเรือสนุกไหมคะที่นี่
นี่เราอยู่ที่ห้องแล้วค่ะ โอ้มีตู้เสื้อผ้าใหญ่มากเลย <laughs> มีหนูเห็นพ่อซ่อน
<laughs>
ไม่เห็นซ่อนฟางตู้เย็น
โอ้
มีตู้เย็น ตู้เย็นเล็กเหมือนที่หนูบอก
มีอะไรให้มั่งดูสิ
ไม่มี
น้ำ
อาหารว่า
อาหารว่าง
ไม่มีอะไรเลยมันมีแต่น้ำ
<laughs> นี่ไงเขามีผลไม้ให้
ไม่มี
เรามีผลไม้ให้
เรา
อันนี้ขนมเราซื้อเซเว่นมาเมื่อกี้นะครับ
ขนมเราไปเซเว่นมาแล้วก็มีน้ำเปล่าให้สองขวด
ซื้อบนเกาะก็ได้ เพราะว่าเซเว่นราคาเท่ากัน
แม่
ใช่เดินไปเซเว่นได้นะคะ
มีน้ำเปล่าให้ด้วย มีนี่ด้วย แล้วก็
ทีวี
ทีวี
มีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีโต๊ะด้วย โต๊ะไปขึ้นเลยขึ้น หนึ่งแล้วก็มีเก้าอี้
ไว้นั่งเล่นใช่ไหม
แล้ว แล้วก็มีเตียงยักษ์ใหญ่
เตียงใหญ่มาก
เตียงใหญ่นะ
เตียงใหญ่กว่าคราวที่แล้วที่มาเนาะลองดูพี่ลองเทียบให้ดูนี่มาเนี่ย
เจ็บ
เป็นเตียงเดี่ยวสองเตียงชนกัน
นั่งได้กี่คน ใหญ่มาก
ใหญ่กว่าเตียงเดี่ยวด้วยสิใช่ไหมใหญ่กว่าไหมใหญ่กว่าสามจุดห้าฟุตนะ
เลยเจ็บเลย
ใหญ่มาก
เอามาชนกัน
มันเจ็บแม่มันเจ็บใหญ่จนหนูนอนได้ทั้งตัวเลย
เจ๊
อืม
ห้องน้ำมีอ่างด้วยเข้าเลย เข้าเลย เข้าเลย แล้วก็มีฝักบัวด้วย เฮ้ย
อืม
ทำชิทำเป็นชาว
อืม
แล้วก็มีโถโถ
โอเคเดี๋ยวเราล้างเท้าแล้วก็ พักผ่อนแป๊บนึงแล้วออกไปเล่นน้ำกัน
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จับมือกัน เวลาจับมือกันเราก็ต้องชนะกันสิพ่อ ทีนี้จับมือดีๆ ตอนนี้ก็มาหาแล้วค่ะ ตอนนี้จะมาขนมปัง ตรงตลาด แม่ชีสแม่ชีสอะ
มีปลาท่องโกด้วยเอาไหมคะ
เดี๋ยวเอาละ
เจอกันอีกแล้ว
อ๋อ มาได้ไงเนี่ย
นี่คืออะไร
บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
อย่าลืม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นี้เลยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย